ในนาทีนี้ค่ะ คงไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มหล่อหน้าหวานจากแดนโสมซงจุงกิ พระเอกดังจากซีรีส์เรื่อง Descendants of the Sun ที่ตอนนี้ค่ะเรียกได้ว่าขโมยหัวใจสาวๆ ทั่วทั้งเอเชียกันแล้วล่ะค่ะ โดยล่าสุดค่ะบิ๊กบอสจากบริษัท 411 Entertainment กึ้ง เฉลิมชัย มหากิจศิริ ก็ได้ประกาศข่าวดีให้กับแฟนๆ ชาวไทยได้เฮกันยกใหญ่ โดยบอกว่าพระเอกหนุ่มหน้าหวานกำลังจะกลับมากระทบไหล่แฟนๆ ชาวไทยอีกครั้ง ในงานซงจุงกิ Asia Tour Fan Meeting in Bangkok ที่จะมีขึ้นในวันที่ 7 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ หลังจากที่เจ้าตัวเคยสร้างความประทับใจไปเมื่อปี 2012 ในงานซงจุงกิ First Asia Tour Fan Meeting in Thailand Thrill and Love ซึ่งงานนี้ค่ะรับรองว่าแฟน ๆ ที่ตั้งหน้าตั้งตารอหนุ่มซงจุงกิบิ๊กบอสจาก Descendants of the Sun จะได้ฟินกันแบบสุด ๆ แน่นอน โดยบัตรค่ะจะเปิดให้จับจองตั้งแต่วันที่ 9 เมษายนที่จะถึงนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา หรือติดตามข่าวสารรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกช่องทางการสื่อสารของบริษัท 411 Entertainment จำกัดค่ะ